บางที สมมุติเราอยากกินอะไรแบบเหมือนก่อนจะเป็นประจำเดือนของหนูจะอยากกินแซ่บๆอะไรเงี้ยก็มีพอมีน้ำปลาร้าทำแบบส้มตำอะไรเงี้ย
<laughs>
มันก็หายอยากแล้วมันก็ อยู่ได้ค่ะอยู่ได้
เคล็ดลับความสำเร็จเลยนะน้ำปลาร้านี่ถ้าไม่พกไปนี่ไม่ได้แชมป์เลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะต้องพกไปทุกทัวร์นาเมนต์เลยค่ะ
ครับ
ExtremeLife สู้ล้มสำเร็จ
เกือบจะร่วงแล้ว เกือบจะเซ
ค่ะ
แต่กลับขึ้นมาได้
ค่ะ
แล้วตอนนั้นมันเจอดราม่าด้วยอีกยกหนึ่งอันนี้มันรอบรองแล้ว
ค่ะ
เราเจอดราม่าด้วยคนก็ไปจับจ้องคู่ชกของเรา
ดราม่าไม่สนเลยสนแต่ว่าจะแก้มวยยังไงตอนนั้น
อืม
เพราะเราดูฝีมือเขาดีกว่าดราม่ายังไงมันต้องชกกันอยู่แล้วอะ แล้วก็ต้องดูเกมแล้วเราจะแก้เกมยังไงดี
อืม
ตอนนั้นก็ถามโค้ชเลย หนูจะต่อยกับเขายังไงดีจาอะไรเงี้ยเขาสูงกว่าหนูแล้วหมัดเขาก็หนัก
อา แรง เออ
เราก็บอกตามตรงว่าหมัดเขาหนัก เขาสูงแล้ว จังหวะชกต่อยเขาก็ดีถ้าเกิดหนูเดินต่อยเข้าไปเลยเนี่ยมันจะเข้าทางเหมือนรอบที่แล้วที่หนูแพ้ก็คือมันโดนหนักจนหน้าแบบช้ำไปหมดเลย
อืม อืม
อาจารย์วิทยาก็บอกก็ไม่ต้องเดินเข้าแบบนั้นแล้วก็แบบพยายาม แก้หมัดหน้าเขา
อืม
หลบหมัดหน้าแล้วก็เอาความเร็วของหนูขยับเข้าไปดีกว่า
อืม